อ้าวล่ะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Chiu of Short อีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่น Sausage Man หัวข้อ solo นั่นเอง โอ้เดี๋ยวเป็นแบบก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเค โอ้โห ลืมลืม ขอโทษแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่ลงคลิปอาจจะช้าไปหน่อยเพราะ ขี้เกียจ นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นไม่ อัดคลิปไม่เกิน เอ่อ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ เราก็จะไปเล่นกันสักตา ถ้าสองตาทันก็ ก็จะเอาอะนะครับ ซึ่งไปเริ่มกันดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานั่นเองนะครับ ไป เออ เออ ก็รอยาวๆเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เริ่มแล้ว เพื่อน อ๋อ เพื่อนเต้นอยู่นี่เอง นึกว่าเสียงเพลงอะไร เราก็มีท่าเต้นนี้นะเพื่อน โอ้โห แจมด้วย เต้นด้วยกัน อืม อืม ต่อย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  ตัดไปตอนที่เริ่มเกมกันเลย ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ ก็ อาจจะไม่ค่อยได้ตัดนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดเช่นกัน เพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรนั่นเองนะครับ แล้วก็อาจจะพูดเยอะพูดน้อยก็ไม่รู้สิครับ อืม ผมจะลงตรงไหนดี ตรงนู้นแล้วกัน ซึ่งก็วันนี้นะครับ เออ เออ ผมก็จะเล่นแบบ โซโลสัก หนึ่งถึงสองรอบนะครับ ถ้าเวลามันทันผมก็จะเล่นสามรอบด้วย แต่ถ้าเวลามันไม่ทันจริงๆได้หนึ่งรอบผมก็เล่นหนึ่งรอบ นั่นเอง นั่นแหละ ซึ่งก็พูดไปตอนแรกแล้วนะ เออ ก็ เออ ช่างมันเถอะ ซึ่งก็ ก็มีของมากมาย แล้วเราก็จะไปเก็บ และมีของอีก และตอนนี้มันอัปเดตแล้วนะครับ จึงทำให้ปืนพกในเกม Sausage Man นั้นหายไป โอ้โห อืม เราจะขึ้นไปตรงนั้นยังไงเนี่ย ขอเก็บของก่อน กระเป๋าแล้วก็ คูณสามอีกอันหนึ่ง เก็บให้หมด เออ น่าจะบอทนะครับ ไป ไปไหนดีเนี่ย ไปสำรวจเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน อืม มีของอะไรให้เก็บมั่ง ถ้ามีก็จะเก็บ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ เดินไปเรื่อย เราก็สำรวจไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อมีของดีจะได้เก็บ นั่นเอง ซึ่งไม่รู้จะพูดอะไรหลายรอบก็ไม่รู้ โอ้ อืม กระทะงั้นเหรอ เปลี่ยนแล้วกัน ใช้กระทะ กระทะแรงกว่า กระทะสามารถฟาดหัวคุณและ หัวคุณก็ต้อง เข้าโรงพยาบาลเลยด้วยซ้ำ กระทะมันแรงมาก ในการฟาดทีนึงคุณก็จะ ตุยเลย คุณจะไปโลกหน้าทันที โอ้ สวัสดีคุณบอด ผมจะตีคุณด้วยกระทะ ให้ไปโลกหน้าเร็วๆ โอ้ ไม่โดน ยังจะไม่โดนอีก ปีไปโลกหน้า ซะ จื้อ เอา กวนแตกเลย โอ้เหมือนมีคนเข้ามาที่บ้านหลังนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประตูเห็นจากดูจากประตูเลยนะครับ ประตูนี้มันเปิดอยู่ โอ้เสียวๆแล้วแฮะ คนที่เปิดประตูเข้ามาแบบนี้เอาของนี่น่าจะไม่ใช่บอทแล้ว เรียบร้อย นั่น บอทหมดเลยนะครับ ที่ผมฆ่าไปเนี่ยยังไม่เจอคนเลย อืม อู้ จะเอ๋พอดี อืม มีคนอีกไหมเนาะจะได้ จะได้ส่งเขาไปสวรรค์ อู้ นั่นไง พูดถึงก็มาเลย อือหือ ยิงไม่โดนเลยเพื่อน นายต้องไปฝึกเล็งมาใหม่นะ แล้วก็โดนกระทะ โดนไหม โดน อ้าว ไม่โดนอีก ทำไมไม่โดนนี่ กระทะช่วย กระทะกู้โลก โอ้ จึงจะไม่โดน กระทะกู้โลก อืม กระทะกู้โลก สำเร็จ ไง กินดีกว่า โอ้โห เดินมาสิ จะ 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 จะเบกระทะกู้โลกอีก โอเค คราวนี้จะให้ปืนไหม ไม่ ฉันจะใช้กระทะกู้โลก เอาไว้โดน กระทะ ตีอย่างนี้ก็ได้ นี่ตบ ตบ โอ้โห อื้อหือ เกือบตายเลย ไม่น่าใช้กระทะเลย โอ้โห ชุดเกาะเกือบ เออ ไม่เกือบ โอเค ไปต่อ อือหือ เฮ้อ โอ้โห มี มี มีคนนะ ไม่ใช่บอท นั่นคนละ โอ้โห อื้อหือ เสียวมากๆ เสียวมากๆเลยครับตอนนี้ ตอนนี้เขาได้เปรียบกว่าเรานะครับ เพราะเขาอยู่ที่สูงกว่าเรา แอบหลังประตูดู ยิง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  โอ้โห เขาหนีไปเลย เขาไม่ยอมสู้กับเรา หรือเรากลัวเขาจนเขา จนเราไม่กล้าสู้กับเขา ชึบ ชึบ ทิ้ง อู้เปลี่ยนหมวกเลยโดนยิงมาซะ อืม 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 เดิน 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 แล้วก็เดิน เดิน เดิน สลาม ขอของหน่อย ว่าบอฉันคง ฉันคงว่าบอไปตีสลามตายแล้วก็ได้กระสุนที่ไม่ได้ใช้ อืม ลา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  เออโอ้ ของดีดีกว่า อู้ตี ใครยิง นั่นอาจจะไม่ใช่บท นั่นไงคน อืม เออ สวัสดี สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมครับ หนีลงไปข้างล่างดีกว่า กระสุนให้ผมเลยเหรอ พี่พี่กระสุนให้ผมเลยเหรอ มีคนขับรถมา เข้าไป อืม ไปแล้ว ยังไม่ไป ยังไม่ไป อยู่ไหม ไม่ค่อยกล้าเลย แต่ก็ต้องกล้าวู้ ไม่งั้นเราก็ไม่ชนะ เออ เมื่อกี้มีคนตรวจจับเราได้ เขานั่งอยู่ในนั้น เรียบร้อย เกือบตาย โอ้ my god ถ้าโดนวงบีบครั้งนี้คือตายเลย หนีหนีหนี raptor อ่า ขอตั้งหน่อย โอ้โห มีคนพอดีเป๊ะ มีใครอ่ะ อ้าว แล้วทำไม raptor มาอยู่ที่เดิม โอ้ เขาอยู่แถวนี้ เขาอยู่แถวนี้ raptor ไปเร็ว เดี๋ยวเราตาย raptor อย่าติดต้นไม้นะ ไม่งั้นเราตายแน่ อุ้ยแถวนี้ นั่นไงฝั่งตรงนู้น เออ
Is eliminated.
เออเออ เกือบชนะแล้วนะครับ แต่ก็แพ้ เกือบไปแล้ว เหลือสอง เหลือสอง เหลือคนสุดท้ายถ้าเราฆ่าคนตรง ถ้าเราทำให้คนคนตรงข้างหลังเราตุยได้แล้วก็ชนะเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ยังมีอีกตา เออ หรือจะไม่เล่นดีนะ เออ ไปเล่นของย่อยย่อยกันดีกว่า ของเออ เออ ใกล้จบคลิปแล้วผมก็จะทำเล่นๆอ่ะ ถึงจะบอกว่าจะเล่นสองตา แต่ก็ขี้เกียจแล้วอ่ะ มัน มันลุ้นเกินไปอ่ะ นะครับ มันลุ้นเกินไป อืม เดี๋ยวไปตีเพื่อนเล่นดีกว่าด้วยไม้ที่เจอเมื่อกี้นะครับ นี่ จึ๊กจึ๊ก นี่แบบนี้เลย แมปตีกันด้วยไม้กระบอง เออ ตีกันด้วยไม้กระบอง นั่นเลยครับ ไปลุยกันเลยนะครับ นี่เนี่ย ยังไม่เริ่ม เหลือห้าวิ สี่ สาม สอง หนึ่ง เจ็ด เริ่ม สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ตีกับเพื่อนตรงนู้น อ้าว แล้วเพื่อนกระโดดลงไปเพื่อ เอื้อ โดนฆ่า เราตุยเลย เพราะเพื่อน ต้องทำให้เพื่อนตุย ให้ ให้สิบห้าตัวนะ สิบห้า สิบห้ารอบ ต้องทำให้เพื่อน เอื้อ โดนเพื่อน นี่แหละ ต้องทำให้เพื่อนตุยได้เยอะที่สุด อย่าลุมสิเพื่อน เออ ทำไมเพื่อนต้องแย่งเราด้วยเพื่อน ทำไม เพื่อนเป็นอะไรเนี่ย ทำไมเพื่อนแย่งเรา ตายซะเพื่อน ทำไมเพื่อนแย่งเรา เพื่อน เพื่อนแย่งเรา เอื้อ ตายซะเพื่อนแย่งเรา เออเพื่อนเหลือห้าคนแล้ว เราต้องรีบแล้ว เราต้องเร่งมือ เหลือสามคนแล้วละเพื่อน ปกติเราได้สิบห้าคนแรกเลยนะเพื่อน โอ้โหเพื่อนเหลือหนึ่งคน อู้ เอื้อ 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 เอาอีกรอบนะครับ โอ้โห อยากขึ้นตำนาน นายก็ขึ้นตำนานแล้วไงเพื่อน เอาอีกสักรอบเราก็จะจบคลิปแล้วนะครับ วันนี้เราก็เล่นไปประมาณ ยี่สิบห้า นาที เออ ยังยังยัง หมายถึงเราจะต้องเล่น ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ถ้ามีเสียงก็ก็แก๊กแก๊กก็ขอโทษ ด้วยนะครับ พอดีผมไปเผลอไปจับไมค์ตัวเอง จัดไมค์นะ เออ ไม่ใช่จับไมค์ เออ นะครับ ไปเริ่มกันต่อเลยนะครับ บ้าน อ้าว เริ่มแล้ว โอเค จะรีบ โอ้ย นายทำไมนายต้องทำแบบนี้กับฉัน ทำไม อ้า มันจะไม่ให้อภัยนายที่ทำแบบนี้ ฉันจะไม่ให้อภัยนายเด็ดขาด เพราะนายฆ่าฉันและนายแย่งฉัน ตายซะ ฉันไม่ให้อภัยนายหรอก นายแย่งฉัน นายนายฆ่าฉันด้วย เอื้อ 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 นายแย่งฉันอีกแล้วเหรอเพื่อน อ้าเพื่อนแย่งฉัน โอ้ โอเคกดไลค์ให้กับทุกคน และอย่าลืมกดไลค์ให้กับช่องผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ เอ่อ เอ่อ ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ วันนี้เราก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ เออ ยังไม่ถึง ยี่สิบห้า นาทีเลย โอเค เราจะรอ รอ รอ โอเคครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ